อ้าว มาทักทายยามเย็นค่ะเพื่อนๆ เมื่อเช้าไม่ได้แวะมาทักทาย ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ นู่น ขึ้นไปได้ยังไงคะนู่น ไม่เคยขึ้นนะเดี๋ยวนี้ ขึ้นข้างบนค่ะ ปกติที่ตรงนั้นจะเป็นของน้องอลิสนะคะ แพนด้า แพนด้าลงมาลูกเร็ว แพนด้าครับ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูแพนด้าที่เขาขึ้นไปทำไม แม่ถามแพนด้าดิ ด้า ด้า เอาพี่ด้าขึ้นไปทำไมลูก ลงมาเหอะ ทุกคนแพนด้าเจ็บตาอีกแล้วนะคะ ทุกคน ตาแดงกล่ำเลยค่ะ นี่ นี่นางเพิ่งตื่นนะคะ เอานี่ก็อะไรก็ไม่รู้ว่ะพี่หมี เดี๋ยวนะคะ ทุกคน ไปเลยออกไปเลยไป ด้า คุณดูสิคะ แพนด้าตาแดงฉ่ำเลยค่ะ แดงกล่ำเลยค่ะ นางเจ็บตาค่ะ ด้าครับ ด้า ลงมาเหอะ ลงมาเร็วๆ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 จะขึ้นไปทำไม ทุกคนรู้ไหมพี่ด้าจะขึ้นไปทำไม ทุกคนเห็นข้างบนไหม ฝ้ามันเป็นรูค่ะ น้องแพนด้าปีน เนี่ย แล้วพี่ด้าก็จะดูไงว่าน้องปีนทำไม ปีนขึ้นไปทำไม ใช่ไหมลูก นะ พี่ด้าห้ามปีนนะลูกนะ รู้เปล่า ลูก รู้ไหมครับ ห้ามปีนฝ้านะ นะ นะครับ อืม ห้ามปีนเด็ดขาดเลยนะ รู้ไหมลูก ปีนฝ้าไปออกไปข้างนอกเดี๋ยวไม่เจอหน้าแม่นะ อ่ะ นี่ นี่ไอตัวแสบนี่ค่ะ ซันต้า ซันต้านี่ค่ะ ชอบปีนฝ้าเลยค่ะ นี่ นี่ อันนี้น้องลิศนะคะ น้องลิศสวัสดีค่ะ น้องลิศสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี พี่แพนด้าด้วยลูก หิมะ หิมะมาสวัสดีก่อนลูก หิมะครับ หิมะ หิมะ สวัสดีครับ ทานข้าวกันหรือยัง เด็กๆทานข้าวกันแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ เนาะ เอ่อ เจ้าซันต้าเนี่ยค่ะ ปีนฝ้าพังหมดเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูพี่ด้าสิค่ะ นี่ นางไม่ค่อยขึ้นไปนะคะ ข้างบนน่ะ ดูสิคะ หงุดหงิดหนีน้องค่ะ ตาก็เจ็บลูกเอ้ย เอาไงดี ทาขี้ปื้อ ขี้ผึ้งป้ายตานะคะ ไม่เคยทานางแพ้หรือเปล่าคะเพื่อนๆฮะ พี่ด้า เนี่ยดูสิคะ ด้าครับ ด้าเจ็บตาเหรอลูก เหรอ ปกติต้องเป็นยาหยอดตานะคะ อันนี้ หมออีกคลินิกหนึ่งอะค่ะ ไปหาหมอมาเมื่อวานเนี่ยค่ะ เขาให้ขี้ผึ้งมาป้ายตา แล้วพี่ด้าป้ายเหมือนแพ้หรือเปล่าคะ ป้ายแล้วแทนที่จะหายเหมือนหยอดตาขี้ตาไม่มี แต่นี่นางตาเล็กข้างใหญ่ข้างเลยค่ะ ตาช้ำเลย อะ พี่ด้าเจ็บอ่ะลูก เจ็บไหม เจ็บตาไหมลูก ฮะ เอ้ย น่าสงสารแพนด้าจังเลยทุกคน เอ้ย นางขี้โรคจังเลยค่ะ เป็นโน่นเป็นนี่ค่ะ เป็นโน่นเป็นนี่ ไอ้โน่นหาย ไอ้โน่นเป็นต่อค่ะ แพนด้าครับด้าครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี สิสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เอ็นดูแพนด้านะ เนาะเนาะแพนด้าเนาะ เนาะ เออ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แพนด้าด้วยนะคะ แม่แม่ดูสิคะ น่าสงสารนางอ่ะทุกคน แต่นางเพิ่งตื่นนอนค่ะ อันนี้คือ เจ็บตาค่ะ เจ็บตา วันนี้เจ็บตา ได้เจ็บตา ตาเจ็บอีกแล้ว แม่เลย แม่เลยไม่กวนนางไงคะ ให้นางนอน น่าลงมาเหอะลูกแต่หล่นนะ ได้ยิ่งซุ่มซ่ามอยู่ลูก ล่วงนะลูกเนาะ ลงมาเหอะ ลงมาเหอะเร็ว มา ลงมา มาแม่อุ้มลงนะนะ หาได้ไงล่ะลูก เดี๋ยวมันล้น หนูตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันโยกนี่ลูก มันโยกเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนาะ ลงมานะลูกเนาะ ไม่ลงได้ยังไงล่ะลูก ลงเหอะเนาะ ลงเนาะ แม่อุ้มเนาะ แม่อุ้มไหม เนาะ แม่อุ้มแพนด้าเนาะ อ่ะเดี๋ยวแม่อุ้มแพนด้าลงก่อนนะทุกคน <laughs> นางจะล่วงค่ะ ขอบคุณทุกคนนะที่แวะเข้ามา อ่ะดูแพนด้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แพนด้าด้วยนะคะ แพนด้าไปแล้วนะคะ สวัสดีครับ ครับ